เปิดจองตั๋วแล้ววันนี้นะครับ การรถไฟเพิ่ม 6 ขบวนรถพิเศษสายเหนืออีสานนะฮะวันนี้ผมอัดคลิปวันที่ 18 ธันวาคมนะครับหากว่าเพื่อนๆกำลังต้องการเดินทางด้วยรถไฟ ติดตามจากข่าวนี้ที่ผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับคือการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยเตรียมพร้อมให้บริการประชาชน เดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่ 2566 นะครับจัดเพิ่ม 6 ขบวนรถพิเศษครับสายเหนือสายตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็เปิดจองตั๋วแล้ววันนี้ ซึ่งมีการเพิ่ม 6 ขบวนรถพิเศษครับช่วงปีใหม่ 2566 นะฮะการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ถือได้ว่ามีการเตรียมความพร้อมนะครับรองรับผู้โดยสารเนี่ยได้สูงสุดถึง 100,000 คนต่อวันครับแล้วการรถไฟบอกว่ามั่นใจมากครับว่าเพียงพอครับไม่มีผู้โดยสารตกค้าง แต่ว่าก็แจ้งงดให้บริการขบวนรถไฟนำเที่ยว 4 ขบวนนะครับดังนั้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยก็เลยมีการเปิดให้บริการขบวนรถพิเศษช่วยการโดยสารจำนวนขบวนไปกลับในเส้นทางสายเหนือนะครับ2ขบวนแล้วก็สายตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย4ขบวน ซึ่งเป็นรถนั่งชั้น 3จำนวน 54 คันครับรองรับผู้โดยสารได้เพิ่มประมาณ 8,000 คนต่อวันเลย ผู้โดยสารสามารถติดต่อซื้อตั๋วแล้วก็สำรองที่นั่งล่วงหน้านะครับของขบวนรถพิเศษ ช่วยการโดยสาร 6 ขบวนดังกล่าวนะครับด้วยระบบ D-Ticket หรือว่าสถานีรถไฟทุกแห่งทั่วประเทศครับได้ตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม 2565 เวลา 8:30 น.เป็นต้นไป หรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 1690 ตลอด 24 ชั่วโมง หรือว่า Facebook Fanpage นะครับทีม PR การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ